อย่าไปเผลอยืมใครนะอันนี้คือเด็กหญิงอะไรครับชื่อเล่นชื่อใบบัวแต่เขาชื่อเด็กหญิงนะครับ
เด็กหญิงโดโน่
ฟันเขาจะเย็นๆแล้วต้องไปดัดฟันอย่างนางแม่มาครับนางแม่ชื่ออะไรหึ
นะคะ
นางแม่ชื่อนาง นั้นนางแม่ไปไหนหึ
นะ
เดี๋ยวดูครับดูครับเขานอน เออเออนอนบิดเออโหเออโห เขาแสบมากครับ ไปโรงเรียนป่ะครับโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่ครับ หึ
ไม่เปิด
ฮะ นึกไม่ออกอีกนักเรียนอะไรวะ อะไรยูทูบเบอร์ หึ ตลกดีวะ ฮะ
ตอนเนี้ยฟันหนูโยกไปซี่หนึ่งแล้ว
ฟันน้ำนมเปล่า ฟันน้ำนมแล้วล่ำเลย
ฟันน้ำนมหมดปากเลย ฟันน้ำนมล้วน
มันก็ต้องหมดปากสิฟันน้ำนมอะ มันจะหักมาเลยอยากโดนหักปะ เลย แต่ต้องโดนต่อยอย่างเงี้ยมันจะหักตรงไหน
เนี่ยซี่เนี้ย
เอาสีนี้เอามามาอยู่ใช่นะ สีนี้ใช่ไหม ต้องให้ต่อยไงต้องให้คนต่อยไง ต้องว่าเป็นเด็กให้เขาต่อยอ่ะเวลาฟันโยกอะเขาต่อยแล้วก็จะหัก ดีป่ะ เองให้ใครต่อยดี ฮะ เท่เลยนานตื่นมา ตื่นมาก็ดูต้องมือถือมือถือ อ่ะมีอะไรบอกไหมบอกเด็กไหมอย่าเล่นมือถือเยอะพูดได้ป่ะ ฮะเอาใครมาดูอ่ะไม่รู้ได้ไงเล่า บอกตื่นมาอย่าเล่นมือถือได้ป่ะ ทำทำ มีบอกเว้ย